คุณกำลังฟังปลายปากกาพอดแคสต์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ปลายปากกาพอดแคสต์นะครับ ใน episode นี้นะครับผมจะเป็น episode แรกของเรานะครับ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องอ่านแล้วลืมทำไงดีนะครับผม เราเคยเป็นไหมนะครับ เวลาเราอ่านหนังสือไปสักพักเนี่ย เราก็จำเนื้อหาในหนังสือเล่มนั้นไม่ได้เลยนะครับ เวลาเพื่อนถามว่าเอ็งอ่านอะไรไปอ่ะ เราก็ตอบไปได้ว่าในเนื้อหาเล่มนั้นมีอะไรบ้าง เราอ่านอะไรไปบ้างนะครับ จนบางคนเนี่ยขี้เกียจอ่านหนังสือเพราะว่าอ่านไปก็จำอะไรไม่ได้อยู่ดี ไม่รู้จะไปอ่านทำไมเนาะ ผมเคยถูกถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ตอนเสวนาให้กับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับผมแถวภาคใต้นะฮะ วันนั้นผมจำได้ว่าผมตอบให้กับน้องๆว่า การอ่านหนังสือก็เหมือนกับการกินข้าวนะครับผมเราจำไม่ได้หรอกว่าปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเรากินอะไรมาบ้าง แต่เพราะปีที่ผ่านๆมาเนี่ยทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ อ้วนในทุกวันนี้ ผอมในทุกวันนี้ การอ่านหนังสือก็เหมือนกันนะครับผม วันนี้เนี่ยผมเลยมารวบรวมเทคนิคดีๆนะครับ เพื่อที่จะได้อ่านหนังสือแล้วจะไม่มีวันลืมเลยนะครับ แถมจำเนื้อหาได้แม่นยำเป๊ะ แน่นอนนะฮะผม โดยได้ไอเดียข้อคิดดีๆครับจากหนังสือเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับ เขียนโดยคนญี่ปุ่นนะครับ ชื่อคาบาซาวะชิองนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเวลาเราอ่านหนังสือเราก็จำต้องจำเนื้อหาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่งออกสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์ แน่นอนว่าถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็อยากจำอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ประเด็นคืออ่านแล้วจำตอนแรกๆ พอสักพักลืมหมดเลยว่าอ่านอะไรเข้าไปนะครับผม เทคนิคอย่างแรกเลยนะครับก็คืออ่านให้จำ อ่านให้จำนะครับ อ่านให้จำ อ่านให้จำแล้วก็พยายามส่งออกสิ่งที่เราจำเนี่ยให้คนอื่น ก็คือการแบ่งปันการเอาพุทความรู้ของเราให้คนอื่น ถ้าเราส่งออกให้ได้สามครั้งในหนึ่งสัปดาห์ เราจะไม่มีวันลืมเลยนะครับผมเมื่อเราจำเสร็จแล้วนะครับ ให้ทบทวนหรือส่งออกข้อมูลนั้นในวันรุ่งขึ้นวันที่สามแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ เมื่อเราทำตามนี้แล้วก็เราก็จะไม่มีวันลืมเลย แล้วก็เทคนิคนี้เป็นเทคนิคเดียวกันกับการท่องศัพท์อังกฤษเลยนะครับผม สมมติว่าวันนี้เรากินข้าว เอ้ยไม่ใช่ สมมติว่าวันนี้เราอ่านหนังสือหรือท่องศัพท์อังกฤษอยู่นะครับผม พอพรุ่งนี้แล้วก็ทบทวนสิ่งที่เราอ่านหรือสิ่งที่เราท่องมานะครับ แล้วก็ทบทวนวันที่สามอีกทีนึง แล้วก็ทบทวนวันที่เจ็ดพอเราทบทวนสามครั้งเสร็จก็แสดงว่าเราส่งออกได้แล้วสามครั้งในหนึ่งสัปดาห์ เราก็จะไม่มีวันลืมเลยนะครับผม ตอนนี้เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่เราเพิ่งจำสิ่งที่เราเพิ่งอ่านมาเนี่ยเราต้องแบ่งปันให้ได้สามครั้งในหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์ใช่ปะล่ะ ปัญหาต่อมาที่จะเกิดขึ้นก็คือจะส่งออกยังไง อ่า วันนี้ผมจะมาบอกสามเทคนิคส่งออกข้อมูลที่จะช่วยให้จำได้ไม่ลืมเลยนะครับผม ข้อแรกนะครับผมอ่านหนังสือพร้อมกับจดโน้ตหรือใช้ปากกาเน้นข้อความที่สำคัญนะครับ มี สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยผมไปเปิดหนังสือเล่มหนึ่งของตัวเองนะครับแล้วก็แบบโอ้โหตกใจกับสิ่งที่เขียนในหนังสือของตัวเองนะครับเพราะว่ามีรอยขีดเขียนเต็มไปหมดเลยนะครับผม เวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยให้เขียนสิ่งที่ฉุกคิดหรือแสดงความคิดเห็นของตัวเองลงไปด้วยนะครับโดยมีอุปกรณ์สองอย่างที่ขาดไม่ได้เวลาอ่านหนังสือคือปากกาเน้นข้อความกับปากกาลูกลื่นปากกาเน้นข้อความใช้ทำอะไรนะครับผมปากกาเน้นข้อความใช้ตอนเน้นข้อความเวลาเราอ่านหนังสือเจอประโยคเด็ดๆเจอประโยคสำคัญสำคัญแล้วก็เน้นข้อความตรงนั้นไปเลยนะครับผมในส่วนปากกาลูกลื่นคือใช้เขียนสิ่งที่ฉุกคิดหรือแสดงความคิดเห็นของตัวเองลงไปในนั้นนะครับผม ถ้าอ่านหนังสือจบแล้วเต็มไปด้วยรอยขีดเขียนก็แสดงว่าหนังสือเล่มนั้นน่ะมีเรื่องที่กระตุ้นความคิดของเราเยอะแต่ถ้าไม่มีเลยแสดงว่าไม่ค่อยมีอะไรให้กระตุ้นสมองของเราเท่าไหร่นะครับผม ต่อมาข้อที่สองนะครับแนะนำหนังสือให้คนอื่นนะครับการพูดการแนะนำผมว่าเป็นวิธีที่ส่งออกที่ง่ายที่สุดอยู่แล้วใช่ปะล่ะการที่เราพูดถึงความรู้สึกที่ได้จากการอ่านหนังสือเนี่ยจะเป็นการบังคับให้เราเรียกข้อมูลที่เก็บไว้ในมันสมองออกมาใช้นะครับเราจะสามารถจำในสิ่งที่เราอ่านได้ดีขึ้นนะครับแถมทำได้ง่ายมากๆแล้วก็มีหลายวิธีด้วยนะครับผมเช่นไปพูดคุยเล่นๆกับเพื่อนก็ได้เป็นต้นอะไรนะครับผมถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆอยู่บนรถยนต์ไม่รู้จะทำอะไรขี้เกียจฟังเพลงก็สามารถเอาความรู้จากการอ่านหนังสือเนี่ยมาพูดคุยแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับหรือนั่งจิบกาแฟอยู่ที่ร้านกาแฟก็สามารถไป ไปมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้จากการอ่านหนังสือกับเพื่อนๆก็ได้เช่นกันนะครับเห็นได้ว่ามีหลายวิธีมากที่จะสามารถพูดแนะนำส่งออกสิ่งที่เราอ่านหนังสือเนี่ยให้กับคนอื่นใช่ไหมล่ะทุกครั้งที่เราอ่านจบเนี่ยเราก็ควรไปแนะนำหนังสือให้คนอื่นฟังนะครับเพราะว่ายิ่งพูดถึงบ่อยเท่าไหร่นะครับเราก็จะยิ่งจำได้ดีขึ้นเท่านั้นแถมมีประโยชน์กับเขาและก็กับเราด้วยยิงนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับ ข้อสามนะครับแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับง่ายๆเลยคือการแชร์นะฮะการอ่านจบบทความหนึ่งก็แค่แชร์เป็นการแบ่งปันความรู้ความรู้สึกให้คนจำนวนมากเลยนะครับแต่ในการแชร์เนี่ยที่นี่ผมหมายถึงการแชร์ความรู้สึก ความรู้ข้อมูลของเราจากการอ่านหนังสือเนี่ยให้คนอื่น เมื่อเราอ่านหนังสือแล้วก็แชร์ความรู้ข้อมูลที่ได้จากการอ่านมาแชร์บน Facebook มาแชร์บน ไอ จี มาแชร์บน Twitter เป็นต้นนะครับผม หากจะแชร์แบบลวกๆก็คงออกมาไม่ดีใช่ไหมล่ะเพราะว่ามีคนหลายล้านคนมาดูอยู่เป็นการบังคับภายในตัวเราด้วยต้องพิจารณาเนื้อหาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ใส่ใจ นอกจากจะทำให้จำเนื้อหาแม่นยำขึ้นแล้วยังสามารถพัฒนาทักษะการเขียนของเราได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับผม แล้วก็นี่คือเทคนิคการอ่านหนังสือโดยใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะครับ เราในฐานะผู้แสวงหาความรู้เป็นนักเรียนรู้นะครับผมเพราะว่านักเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ตั้งแต่เกิดมายันตาย เราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ ต่อให้เราเป็นนายกรัฐมนตรีต่อให้เราเป็นผู้ว่าต่อให้เราเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมการเรียนรู้ของเราไม่สิ้นสุดนะครับผม สิ่งที่ดีที่สุดในการหาความรู้นะครับ คือการเอาความรู้เนี่ยมาปฏิบัตินะครับผม ผมเคยได้ยินคำคมภาษาอาหรับนะครับผมเขาบอกว่าอัลอิลมุบิลาอามัลินกะชะยะเราะตินบิลาซามะรินอัลอิลมุบิลาอามัลินความรู้ที่ไร้การปฏิบัติ กะชะยะเราะตินบิลาซามะรินก็เหมือนกับต้นไม้นะครับที่ไม่มีผลไม่มีดอกของมันนะครับผมก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้ลองเอาเทคนิคดีๆไปลองใช้กันนะครับ หรือถ้าอยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถไปสั่งซื้อหนังสือเทคนิคอ่านให้ไม่ลืมที่จิตแพทย์อยากบอกคุณนะครับ ได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือถ้าขี้เกียจออกไปนะฮะก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ที่เพจปลายปากกาได้เลยนะครับว่าเพจเราเนี่ยมีขายหนังสือด้วยเช่นกันนะครับ อ่านเสร็จแล้วลองไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ผลเป็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ